ผัวร่ำไห้แทบขาดใจ เมียดับคาห้องน้ำ หลังกินปอเปี๊ยะทอดจนอาหารเป็นพิษ ท้องเสียรุนแรง สามีกอดศพร่ำไห้ปานจะขาดใจ หลังภรรยากินปอเปี๊ยะทอดจนเกิดอาการอาหารเป็นพิษ ท้องเสียรุนแรง อาเจียน ร่างกายขาดน้ำเฉียบพลัน เสียชีวิตคาห้องน้ำ เมื่อวันที่ 27 กันยายน เวลา 17:30 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางพลีสมุทรปราการ ได้รับแจ้งมีหญิงเสียชีวิตภายในบ้านหลังหนึ่ง หลังรับแจ้งจึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สืบสวนและมูลนิธิร่วมกตัญญูเดินทางเข้าตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น บริเวณหน้าห้องน้ำชั้นล่างได้พบกับนายทวิตกำลังนั่งกอดร่างไร้วิญญาณของนางสาวอรพิน อายุ 40 ปีผู้เป็นภรรยา ที่นอนเสียชีวิตอยู่กับพื้นหน้าห้องน้ำดังกล่าว โดยเอ่ยปากเรียกชื่อภรรยาอยู่ตลอดเวลา จนเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูต้องประคองมานั่งที่โซฟา ก่อนจะวัดความดันให้กับสามี เนื่องจากเป็นโรคความดันสูง เกรงว่าอาจจะช็อกหมดสติไปอีกคน ทั้งนี้นายทวิตผู้เป็นสามีเล่าทั้งน้ำตาว่า ตนอยู่กับภรรยาที่บ้านหลังนี้เพียง2 คน ก่อนเกิดเหตุตนและภรรยานั่งทานข้าวกันจนอิ่ม จากนั้นภรรยาจึงไปนำปอเปี๊ยะทอดที่ซื้อสำเร็จมาจากตลาดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา คือวันที่ 25 กันยายน และแช่ตู้เย็นเอาไว้ ออกมาและนำมาทอดรับประทานกับตน หลังรับประทานเสร็จ ตนก็ออกมานั่งเล่นที่หน้าบ้าน ส่วนภรรยานั่งดูทีวีได้ไม่นานก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ ตนก็ไม่ได้เอะใจอะไร จนกระทั่งเวลาผ่านไปกว่า1 ชั่วโมง ภรรยายังไม่ออกมาจากห้องน้ำ ตนจึงเข้าไปเคาะประตูห้องน้ำ แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ตนจึงใช้กุญแจสำรองมาไขเปิดประตูห้องน้ำเข้าไป แล้วพบว่า ภรรยานั่งอยู่บนชักโครกในลักษณะเอียงคอหมดสติ ที่พื้นห้องน้ำเต็มไปด้วยเศษอาหารที่ภรรยาของตนอาเจียนออกมาจำนวนมาก ทั้งทางปากและจมูก ตนจึงรีบอุ้มภรรยามานอนที่หน้าห้องน้ำก่อนจะทำการปั๊มหัวใจ แต่ไม่มีการตอบสนองจึงตะโกนเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วย และโทรแจ้งสายด่วน 1669 แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตภรรยาเอาไว้ได้ เบื้องต้นมีการสันนิษฐานกันว่าสาเหตุการเสียชีวิตน่าจะเกิดจากอาหารเป็นพิษ และผู้เสียชีวิตเกิดอาการท้องร่วงอย่างรุนแรงและอาเจียนจนร่างกายขาดน้ำเฉียบพลัน ทำให้เกิดการช็อกและทำให้เสียชีวิตดังกล่าว อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ได้ส่งศพไปชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้ง เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก.com ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ